วันนี้เรากำลังจะไปร้านอะไรหนู พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว ไปดูพระอาทิตย์ตกดิน
พ่อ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 อย่าบอกนะว่าว่ามันคือร้านอะไร
เย็นเล่า เอา อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
พ่ออย่าบอกอีฟนะแล้วพ่อก็บอกกับท่านผู้ชมอีกเดียวก็ก็จะปิดหูไว้แล้วพ่อก็พูดเอง
อ่า ไปร้าน เย็นเล่าเช้ากาแฟกันนะครับ โอ้นี่เป็นที่เที่ยว
อยู่ในคาเฟ่สีชมพ
ที่กินข้าวของจังหวัดสระแก้วได้เลยนะ
ู อยู่ตรงคาเฟ่สีชมพูแม่
อยู่ในคาซิสสีชมพู
หนูย้ายมา
ตอนให้น้องรถเข็น น้องจะได้ลงไปดูด้วย น้องไอซ์น้อง
เปลี่ยนรองเท้า
อ่าหลับไหมลูก
เดี๋ยวกระเป๋า
อ้าว ถอยหลังแล้ว อ้าวอ้าววืนวืนวืน
ทำให้มัน
ดูพระอาทิตย์จะตกดินแล้วลูก อ่ะพ่อหมุนให้
เอ๊ะ
ชึ่ง โอ้
แล้ว เงิน โอ้ โอ้
ที่นี่คือเย็นเล่าเช้ากาแฟ รอยต่อระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับผม โอ้ยตอนคืนมีไฟท่าทางจะสวยนะเนี่ย
โอ๊ยสไลด์ได้ไหมพ่อ
โอ้สไลเดอร์มันต้องลงเร็วมากแน่เลยลูกเดี๋ยวก่อนนะ อ่ะอ่ะ
พ่อรับยิบหน่อยพ่อมาย่อลงแล้วก็รับ
โอ้ อ่ะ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  พ่อต้องช่วยบอกว่าอู้ยมันเลย มันชันมาก
เข้าไปนี่เลย
เออ โอเคป่ะ มาเลย
น้องปิดหน้า
โน่นพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว
อ่านนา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 
มีบรรยากาศมีคน
อะไรแบบนี้อะไรนี่
พายเรือ มีเขาไม่ใส่ชูชีพอ่ะ จับ
เอาโทรศัพท์แม่มาอีจะถ่ายกับดอกไม้ตรงนี้
ไหน โทรศัพท์แม่อยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่ในนั้นไงกระเป๋าชมพูอ่ะ
อืม ดอกอะไรลูก ดอกไม้สวยงามมาก
ดอกพันพวง
ว้าว
เราต้องรีบสั่งรีบกิน
อืม
เดี๋ยวจะ
อีฟนั่งฝั่งนี้ลูก เออจะไปนั่งฝั่ง ใกล้น้ำนะเดี๋ยวตก โอ้ยตะวันตกดินแล้ว
ต้องมีโซนนี้เนาะแต่ก่อน
อืม
เริ่มแบบขยะ
ฝั่งนู้นจะมี ห้องจัดเลี้ยงข้างใน อาคารน่าจะมีคาราโอเกะด้วยนะอันนี้ไม่มีหลังคาด้วยโอ
ไอไอ้ดูมีเต่าด้วยโถโถอ่า
ยมีเรือพายด้วย
แม่ที่ให้อาหารปลาต้องให้ตรงไหนอ่ะ
ให้ตรงนี้ได้หมดเลยลูก
เออ
โอ้ย
มาซื้ออาหารได้ตรงไหนอะคะ
แต่ว่า
อาหารปลาใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ให้ตรงนี้ได้ไหม
ให้ตรงนี้ได้แต่เอากี่แพ็คจ๊ะ
ให้ดู
แพ็คเท่าไหร่คะ
สามสิบบาทจ้ะ
อ๋อเอาแพ็ค
อาหารปลาไออ่า
แพ็ค
มัน
เค้กแล้วก็ไอติมขออนุญาตเก็บเป็นเงินสดนะจ๊ะ
ครับ
อ๋อ
อยากอยากให้ปลา
อันนี้
เออเดี๋ยวแม่แม่สั่ง
เดี๋ยวเรารอเขาเปิดไฟมันถึงจะสวยตรงเนี้ยเราจะถ่ายคลิปวิดีโอลง YouTube นะลูก
ถ่ายนี้ดูคนนี้ด้วยเนี่ย <laughs> มามีเด็กน้อยมานะครับ
<laughs>
มาทำเป็นมาไม่มีเด็กน้อยได้นะ
นั่ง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 
ดูมีเรือข้างหลังด้วยนี่ชอบไหมลูก
อ่า
เชิญทุกคนมาเที่ยวนะครับเย็นเล่าเช้ากาแฟบรรยากาศดีโดยเฉพาะตอนตะวันตกดินนะครับ
จ้า
จะมีเรือพายเรือปั่นเนาะ
พ่อ
ถ้าถ้า
อืมตอนกลางวันจะมีกาแฟ
แต่ถ้ามันมืดเขาก็จะเปิดไฟ
พ่อ
ใช่ถ้ามืดเขาก็จะเปิดไฟ ว่าไงลูก
อีต้องเอาตังค์กับคุณพ่อสามสิบบาทไว้จ่ายอาหารปลาเดี๋ยวพี่เขาเอามาให้
เออ โอเค
นี่ไงเดินมาแล้วดู
น้องหิวนมแน่เลย
ดู
อืมอืมอันนี
ไม่ได้ใส่หมว้กให้เนาะ
เดี๋ยวรอตัวกลางคืนนะครับจะสวยมากเลยนะ
โอ้ยตื่นตอนนี้
พ่อจะหาหมวกถ้าเอาหมวกไม่รู้จะ
พ่อน้องตื่นตอนนี้แล้ว
นี่เพิ่ง น้องน้องจะมาดูอะไรลูก
ดูปลาดูเรือ
น้องดูปลาเปล่า ดูที่มีต้นคริสต์มาสด้วย
น้อง
ต้นคริสต์มาส
อีอีพูดถึงแค่ตรงหัวใจนี้มั้งแต่พ่อไปเห็นนู่น
นู่นนู่นต้นคริสต์มาสอยู่ตรงนู่นไกลสุด
ไม่ใช่ตรงฟ้าฟ้าตรงนู้นน่ะ
อ๋อ
โอ๊ะ
อ๋อ
ไม่ได้ให้ลง
อ๋อตรงเวทีกลางน้ำก็ไม่ให้ลงลูกฝั่งหนูมีอะไรเยอะแยะไปหมดเหมือนกันนั่นน่ะ
ไม่อยากไปตรงคริสต์มาสไหน
จ้ะจ้ะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันลูกฝั่งนี้ เป็นหลังคามุง หญ้ามุงจากนั่นน่ะ
มองอะไร
เขาปิดหกโมง
เป็นกระต๊อบ
มันขยับได้ไงพ่อ
ปิดแค่หกโมงกระท่อมเนี่ย
นั่นน่ะ
อ๋อเหรอตรงฝั่งกระท่อมนี่ปิดแค่หกโมง
ถ้าขวดน้ำมันขยับ
นี่สบายเลยอ่ะ
สี่มีสี่ มีสี่อัน
อันนั้นน่ะ
เดี๋ยวพ่อจะซูมไปนะเขาพายกันอยู่นั่นนะเต็มเรือเลย
<laughs> ขอพักก่อน ต้องช่วยกันพายสองคน เนี่ยลองพายแบบลุงแม่เนี่ยเห็นไหม พายซ้ายขวาแล้วพาย
มันพายยากเหมือนกันนั่นนะเอา
ใช่
เขาจะชนเขาจะชนอาคารหรือเปล่า
ไม่ผิวว่ามันหนักแหละ
เอาชนกันแล้วอ๋อเขาไปรับเขาไปรับพายไม่ถึงนาที
เอาไปเปลี่ยนไม้พาย
อืม
มันเป็น
ไฟติดแล้ว
ต้องใช้กับเรือนี่เนาะ
อ๋อสปอตไลท์อ่ะนึกว่าต้นไม้ติด
อะไรนะเดิน
อะไรมันติดแม่
โน่น
สปอตไลท์
พายมันเป็น
ตรงไหนอะแม่ ตรงไหนที่ว่าบอกว่าไฟติดอะไร
มีคน กินนมก่อนเราละ
น้องมาตื่นตอนนี้
ได้อีระวังตกน้ำนะลูก ถ้าตกน้ำเดี๋ยวพ่อต้องกระโดดลงไปช่วย
ขนมปังมาแล้ว
อันนี้บิลนะคะ
ครับ
อ่าอีขนมปังให้ปลา
โอ้ยเอานมปังให้ปลาโอ้โหทั้งแถวเลยอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
กี่อันนะ ใช่เหรอ สิบสามให้
โอ้มันเป็นเลขคู่ไม่ใช่เหรอลูก
หนึ่ง สอง เอ้ยหนึ่ง
อุ้ยเต่ามาแล้วเนี่ยเอาอาหารเต่าเร็วเต่าเนี่ย
สอง
เนี่ยเห็นเต่าไหมตัวใหญ่มากเลยลูก
สี่ ห้า
เนี่ยเต่ามาแล้วอาหารเต่าเลยเต่าตัวให็ญ่
เจ ด ไม่ผ่านตัวให้กินได้ไหมนี่
กินได้มั้งหอมน่ากินมันอาจจะหมดอายุแล้วก็ได้มันไม่มีวันหมดอายุลูก
เขาจะเอาไปใส่ไอติมอะเวลา
ก็เลยไม่รู้ว่ามันอยู่นานหรือยังแต่หอมน่ากินมากเลย
ไอติม ไอติมที่เขากินอ่ะ
เฮ้ย ต้นมะพร้าวติดแล้วติดเมื่อไหร่เขาไม่รู้ข้างหลังอีฟอ่ะ เนี่ยต้นมะพร้าวไฟติดแล้ว
อีฟค่อยๆให้ทีละอีฟฉีกให้นะลูก
ริมขอบสระก็มีไฟติด
อุ้ยเกือบโดนน้ำพุกันแล้วเรือคณะนี้
<laughs> อุ้ย
อุ้ยทำไมมันซ้ายขวาซ้ายขวากันเลย
มันพายยาก
โอ้
เขาเปียกหมดเลยอ่ะ
น้ำปูน้ำปูน้ำปู
โอ้เขาพายพายเก่งนะเนี่ย เราก็ไม่ว่าเขาพายไม่เก่งดูดิพายฉิวเลยอ่ะ
ไม่เมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ย โว้ย
น้ำ
โอ้ย
อ้าว ยี่สิบบาทจ้า
อ๋อไม่เอาครับ
ค่ะ
มีป๊อปคอร์นมาขายด้วย
คน
โอ้เขาเหมือนเล่นเกมเลยอะแล้วเขาไปแล้วแบบเขาเจอน้ำพุเขาต้องพายหลบอ่ะ
ก็เมื่อกี้เขาเกือบแล้วพอดีเขาผ่านพ้นมาปุ๊บน้ำพุพุ่งเลย
โอ้ย
ถ้าเกิดว่าโดนน้ำพุโดนใต้ท้องเรือเป็นไง
มันก็จะเหมือน มันก็จะเหมือน
รอก่อนนะ
อะไรนะปลาวาฬพ่นน้ำ ฝั่งนู้นก็จะเป็นในร่มฝั่งนู้นมีที่หยอดเหรียญ
โอ้ โอ้ดูดูมีดูได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาตัวใหญ่
มีปลา
โอ้โหปลาตัวใหญ่ด้วยลูก
รีบโยนไปตรงกลางๆให้พ่อ
พ่อด้วย อุ้ยระวังตกนะลูกอย่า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 ไปใกล้มากนะ
วิ่งจะวิ่ง
นี่แน่ ทั้งทั้งอันเลยดูนี่ยังมีปลามากินนะเฮ้ย มีโอ้ยปลาตัวใหญ่
อุ้ย
โอ้ยมันมาปลามา
เห็นเห็นเห็น
โอ้
โอ้ย
เห็นเลยเห็นเลย
อุ้ยเอาไม่ได้กินไม่ได้มันต้องตัดต้องตัด
มันละ โอ้ยโอ้ย
อุ้ยตัวใหญ่มากเลย
เขาบอก โอ้
โอ้ย
ปลาอะไรปลาสวาย
ยังกับปลาฉลามเลยอะ
โอ้ กินก่อน
<laughs> ปลาฉลามมันมากินแล้ว
เอาพ่อ
โอ้เรือเข้ามาแล้วอ่ะ
ชั่วโมงละห้าสิบบาท
โอ้โอ้โหชั่วโมงละห้าสิบบาท พายจะจนกล้ามขึ้น <laughs> ดู
ลองลิ้นแตะๆเฉยๆดิ
อืม
กินได้ใช่ไหม
โอ้บรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยวเรา
พ่อกินได้กินได้
โอ้ไม่รู้มันนานหรือยังอะลูก
แม่ชิมนิดเดียว
เฮ้ยตัวนี้เต่ามาอีกแล้วลูก เต่ามาอีกแล้วเต่า
อร่อยอ่ะ
โอ้ยอะไรนะลูก กินขนมปังแล้ว
มันกินได้แม่ลองชิมแล้ว
มันไม่มี มันไม่มีวันหมดอายุบอกอะไม่รู้มันนานหรือยังแต่มันไม่เสียแต่มันไม่เสียหรอก
เอาไป เอาไป
ที่บอกหมดอายุ
เพราะใส่สาร
เอาไป
วันนี้แหละฮะหมดอายุวันนี้แหละปลาจะกินหมดวันนี้
กันบูดเต็มที่แล้ว อืม กินขนมปังแล้ว <laughs> ขนมปังแทนปลาแล้วลูก โอ้ยเต่ามาแล้วลูกดูเต่ามาแล้ว
นะคะลองกิน กินเข้าไปกินเลยกลืนเลยนะกลืนเลย
อืมอร่อยด้วย อีฟหันมาสิลูก
ยังไงตรงนั้นที่เขานั่ง นั่งตาข่าย
อีฟหันอีฟหันมาแม่หันมา
หันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ให้น้อง
ขนมปังมันกินได้หนูถึงมันจะกินแล้ว
หาทางหมอ เอา เอาขนมมาให้แม่กินหน่อย
อีฟหันมาที่ลูก
ว้าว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 
เปลี่ยน
อันนี้เรามาชมบรรยากาศอะไรนะลูก โอ้ยปลาฉลาม เฮ้ยปลาฉลามตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อ้าวเห็นหน้าด้วยเห็นหน้ามันด้วยอ่ะ
อ๋อเหรอเห็นหน้าเห็นหน้าปลาด้วยเหรอ
มันโผล่หน้ามาจริง
โอ้ยโผล่หน้ามาจริงเหรออ้าวคนให้อาหารปลาแต่กินอาหารปลาไม่หรอ กินไม่ได้ให้อาหารปลาไม่ได้ขนมปังมันหมดอายุหรือยังอะลูก
ย่าง
ว้ายตายแล้ว โอ้ยอย่าลืมมาเที่ยวนะครับเย็นเล่าเช้ากาแฟ บรรยากาศดีมากเลยตอนเย็นเนี่ย
เราไม่คนมากินอาหารปลาแทน
อ้าวคนมากินอาหารปลาแทน
เพราะอะไรสุดจริงๆด้วยอ่ะ
เอ้ยข้าวร้อยสดแล้ว นี่ข้างบนมีเครื่องเล่นเด็กอะ
หนังหนังหนัง โอ้ย โกโล
เขาจะจับจับแบบว่า
โมโหจากคริสต์มาสด้วยดิ
ฝั่งนู้นนะมีต้นคริสต์มาสด้วยอยู่ไกลๆฝั่งนู้นเลยอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็นหรอกในกล้องมองไม่เห็นกันนะ ตรงนี้เป็นเครื่องเล่นเด็กอ่ะมีที่หยอดเหรียญด้วยอ่ะ
อะไร อะไร
โอ้มีน้ำพุด้วยเราชมตะวันตกดินกันนะครับอ๋ออาหารมาแล้วลองตกกันลูก นี่ มาแล้วอาหารมาพอดีเลย
กระป๋องเอ้ยเอาโค้กกระป๋อง ลอยกระป๋อง
โอ้ยนี่คือปลา กระพงนึ่งมันโอ้ไม่ใช่กระพงนึ่งมะนาว กระพง ทอดน้ำปลา
อะไร งำงำงำ
มากินข้าวด้วยกันนะครับมื้อเย็นมื้อพิเศษนานๆกินทีโอ้คนกินขนมปัง ท้องจะเสียไหมเนี่ยลูกมันไม่มีมันหมดอายุอะขนมปังใหม่ได้มาถามพี่เขาหรือเปล่า กินขนมปังอะขนมปังปลา ให้น้องกินด้วยไหม นี่ขนมปังใส่ไอติมสมัยก่อน อ่านึกว่าเรียกอีฟ
แล้วก็ถามว่าของเชอรี่
ขนมปังปลา โอ้โหน่ากินมากเลย
เนี่ยปลาอะไรเนี่ยมันก็
เดี๋ยวเราไปดูปลาฉลามมากินขนมปังนะ
ปลาหมี่
นี่ โอ้โห
ไม่ใช่ปลาฉลาม
โอ้โห
เฮ้ยเราเห็นตัวดำๆ
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายตะวันตกดินแล
มันจะสาย้ยก
ว ดูพระจันทร์โอ้โห ข้าวกันนะมืดแล้วบ๊ายบาย
มาเฉยเลยอ่ะ
แมงวัน
แมงวันมาตัวหนึ่งแล้วมาโดนแมงวันเกาะกวนแล้ว
มันเป็นแพเลยเขาเรียกเป็นแพเลย มันติดกันเป็นแพเลยลูก
แยกกันเถอะ
โอ้ ร่วงแล้วลูก อ่ะเทคว้างเลยคว้างลงไปเลยก็ได้ลูก
โอ้
ทีละอัน
ฉันจะคว้างลงไปสองอันเลยนะ
เอาเหรอ
เออตามใจ
อืม
อ่ะ
อมโอ้ย มันพาไปกลางน้ำแล้ว
เอารับหน่อย
ครับ อ่ะสาดไก่ไปให้มันกิน
อุ้ยตรงไหนจะได้ปลาติดคอแล้ว หนุ่ยอันนึงอ่ะ
โอ้ย อันเนี้ย
ปากเหรอ กินก็กินยากอ้าปากก็
อืม
เขาว่าอะไรอะแม่ แล้วเขา
เขามีน้ำพุแล้วก็มีไฟสวยๆ
อุ้ยเต่า <laughs> เต่าชนเขื่อนแล้ว ผมเข้าท่า
อ๋อให้รู้ข้างหลังพ่อ
อือ อือแสงไฟของเล่นล่อตาล่อใจอิฟมาก ท้องฟ้าสีแดง
หา
ท้องฟ้าสีแดงเลยอ่ะ อืม
เอาน้ำแข็งนี้ก็ เออติดไฟ
เขาร้องเพลงแล้วเหรอ อุ้ยจะเอ๋อุ้ย
อ๋อ ปลาสะบัดน้ำใส่
โอ้ย อีฟตัวนี้
อ๋อเขาย้ายที่แรกตรงตัวพวกนี้มันอยู่ริมนู้นไงลูก
อ่า
เขาย้ายมาไว้ตรงนี้หมดแล้ว
โอ้ตาสะท้อนแสงด้วย
มุมนู้นน่ะข้างบนน่ารักเลยน่ะ ที่นั่งแบบน่ารักมาก
เป็นสโนไว ท์
สโนไวท์ยืนอยู่ ว้าว อุ้ยนี่ นั่งได้ไหมเนี่ย <laughs> คนกำลังจะไปหาเครื่องเล่นแล้วอ๋อ มา นี่กับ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 เอาได้เวลากลับบ้านแล้วกับกับกับ
อันนี้คือยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นตาหวาน <laughs> ยูนิคอร์นตาหวานนะลูก
เฮ้ยดอกไม้
นู่นเครื่องเล่นน่ะ ดอกไม้ มาเยอะมาก พ่อต้องเขียนรถเด็ก เอาแมสออกมา เดี๋ยวเอาแมสออกก็ถ่ายรูปกันป่ะ
นี่ก็ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเนี่ยก็หยุดใช้แอลกอฮอล์งดจำหน่ายแอลกอฮอล์สองวันเนี่ยสิบเก้าถึงยี่สิบวัน
โอ้ยอีฟพ่อลงมันจะขาดไหมเนี่ย อุ้ยขาดแน่เลย
นั่งถนัดไหม
ตัวจะใหญ่เกินเครื่องเล่นแล้ว
คือถ่ายรูปก่อนใช่ไหมเราค่อยทาน คือต้องนั่งอดทนอยู่พักใหญ่นะฮะอยู่ต่อหน้าแล้วก็
ขอเพียงเธอ
เคลื่อนไหวได้ใช่ไหม ถ้าไม่มีหมอ
เท่านั้นก็เกินพอ ให้คนอย่างฉัน สิ่ง ไปดูไปดูไอติมลง มีมีมีไม่มีคนยืนเฝ้าเฉยๆป่ะ ป่ะไปหาเรา รีบเอารถอะไรลูก อ่ะเดินเข้าไปเดินเข้าไปหาพี่เขา เอารถอะไร
มีอะไรบ้างน้ำแดงนะ มีน้ำแดง โค้ก แดงเป๊ปซี่น่าจะน้ำแดงไหมลูก เนาะมันเป็นน้ำบัลลมน้ำแดงอะลูกที่ครูให้กินน้ำแดง
เอาเอาอะไร
ฮะ
เอาเอาอะไร
เอาน้ำแดงเหมือนกัน น้ำแดงสองพ่ออะไร
น้ำแดงสามเลยเอา
สามเลย รับไอติมเดี๋ยวแม่จ่ายตังค์
รับไอติมลูก
สิบห้าบาท จ้า
ครับ
ถือลงมาก่อนลูกเดินลงมาดีๆก่อน
ชัวร์นะชัวร์นะโอเคไปเลยเย้ อ้าวเปิดแมสออกกันค่อยกินนะ
ระวังไม้มันบาดด้วยนะครับพอดีมันแหลม
อ๋อ
ไม่ได้ซื้อแบบตัด
ป่ะ
ระวังไม้แหลมด้วยนะพี่ก็แนะนำว่าระวังไม้แหลมเขาไม่ได้ซื้อแบบตัด
มามันแหลม
เอียงด้วย
กลับแล้วครับ ฟินเลยคนได้กินไอติมอ่ะ นี่เราลอดประตูอุโมงค์นี้กลับบ้านลูก เฮ้ยขับลัมเบอร์กินี่กลับบ้านดีกว่า ลัมเบอร์กินี่
เบน
โอเบนซ์ เบนซ์รุ่นอะไรก็ไม่รู้นี่
พ่อ พ่อต้องมาด้วยนะ ถ้าถ้าถ้าเป็นถ้าถ้าอีจะได้เป็นแซนตี้หนูอยากเป็นแซนตี้พ่อต้องมาด้วยนะ
เบนดูโอสอง
โอ้ยตายแล้วคนอยากมาวันที่ห้าจะเป็นแซนตี้ <laughs>
เห็นแต่เขามา เลี้ยงวันเกิดกันเนอะอีอยากมาเหรอลูกว่า เขาได้เค้กฟรีนี่เองสองปอนด์
พ่อออกมา
โอ้ยพ่อดูองุ่น
เฮ้ยองุ่นของจริงป่ะน่ะ กินเลยลูกองุ่นเนี่ย โอ้ยขององุ่น
ไอ้ป้าเรียกอะไรอ่ะ
กลับมาโอ้
คนแพ้ครบไหมอะไม่ครบพ่อ
อ๋อนี่ไงคนแคระอีกตัวหนึ่งอะยืนอยู่ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ้าวคนแคระไม่ครบเอาอีฟเข้าไปยืนเป็นคนแคระไป
อ่าอีฟอีฟเป็นคนแพ้คนที่เจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด
เจ็ดคืออีฟ
เจ็ด
โอเค
อีฟเป็นคนแพ้ที่สูงกว่าใครเลย
อ้าว อยาก
พาลูกเลย เฮ้ย
นั่งด้วย
น้อง
มันไหลเองพ่อ มันหนักอ่ะแล้วมันก็ไหลเองอ่ะ
มันไหลไปตามแรงโน้มถ่วงไง
โอเคไปเลยพ่อไปเลย
อุ่น แล้วน้องกับแม่จะตกไหมอ่ะ
ช้าๆนิดนึงนะ
เฮ้ย มันจะแรงตรงที่เวลาแม่ขึ้นสูงแล้วมันจะลงไปนะคอยดูนะ แม่จับดีๆนะ เออ
แม่ขึ้นเองได้ไง
เออเขาตั้งไว้อย่างนี้มันก็ยังไง
มันจะก็จะเหวี่ยงเองไงตามน้ำหนักเราน้ำหนักเราก็จะลงไปข้างล่างไง
อ้าว ถือเป็นข้อดีใช่ไหม แม่ก็ตกใจทำไมนั่งแล้วมันไหลเลย ไอ้
เนี่ยมันขึ้นไม่ไหว
แม่ตอนไอ้ แม่พูดที่ไอ้แบบสะดุ้งนิดนึง
อ่ะขี่รถกลับบ้านนะครับบ๊ายบาย
นี่ขอขับรถกลับบ้านหน่อยนะคะ ตรงนี้อะไรอ่ะเอ้ยมีที่ต่อยมวยด้วย
อืมอืม อืม อืม